เย้
เย้ ดีจ้า
นึกว่าจะตบมุกแบบน้ำหกอะไรแบบนี้
ดีจ้า
ไล่ละ
เห็นทรงนี้นึกถึงตอนคุกกี้คุกกี้ยังไงนี่มันทรงคิมิโนะทุกคนคุกกี้มันรวบไปหมดเลยเนี่ยมันครึ่งหัวอันนี้มันครึ่งหัวไม่ใช่ทรงคุกกี้นี่เขาเรียกว่าทรงหูหมา
พี่เป้พาเรียกทรงแมงสาบ
มันคือทรงหัวหมามันคือทรงคิมิโนะทุกคนมันคือทรงคิมิโนะทรงคิมิโนะกับคุกกี้มันคนละทรงกันคนละทรงกันทุกคนต้องแยกนะอันนี้มันเป็นทรงหูหมาอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เป็นทรงที่ทำได้แต่ว่า
ทรงแมงสาบ
ทรงแมงสาบก็ได้แต่ว่า twintail รวบทั้งหมดเลยอยู่นี่ไม่มีใครได้เห็นแล้วค่ะทำไมวันนี้เกรี้ยวกราดจังเลยเพราะว่ามีคนบอกผิดว่าทรงนี้เป็นทรงคุกกี้ไงล่ะทรงชูกาชูทรงชูกาชูไม่ใช่ค่ะทรงชูกาชูเป็นทรงคุกกี้ค่ะ
ทรงชุกกระชูมันไอ้นี่ไม่ใช่หรอ
คุกกี้ทรงเดียวกับคุกกี้นี่คือทรงคิมิโนะค่ะทุกคนไม่เชื่อก็แล้วแต่ค่ะ อยู่บ้านเปี่ยมค่ะหนูไม่ได้อยู่หอหนูพูดรอบที่ล้านแปดแล้วนะว่าหนูไม่ได้อยู่หอนะแล้วก็จะน่าจะไม่ได้มีวันไปนอนหอด้วยเพราะว่าหอกับถ้าเกิดนอนหอหนูนอนบ้านดีกว่าสบายกว่าเยอะ แต่นอนหอสนุกกว่านะ นอนหอเพื่อนก็สนุกเหมือนกันค่ะ พี่วีเล่น ไลฟ์อยู่ ขอไลฟ์ไปจบก่อนใช่ไหมเปี่ยมเธออยู่ในนั้นปะ
บอกแค่หน่อยว่าสัตว์เล่นครับแต่ไลฟ์อยู่ สี่ทุ่มครึ่งได้เปล่า
ต้องไปทำงานไม่ใช่หรอ เราสามารถทำงานและเล่นเกมไปด้วยกันได้